สวัสดีครับแฟนแมตช์มวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังชั่งนะครับในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสี ณประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นัดส่งท้ายเดือนนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี เริ่มแข่งขันบ่าย สองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับแก้มือล้างตากันอีกครั้ง เป็นการพบกันระหว่างแป๊บซี่ชูจีบะหมี่เกี๊ยวจะพบกับศิลาลาดสอดำเนิน ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ เป็นทางฝั่งเทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy จะพบกับไอยราโกริตะมวยไทย ส่วนคู่ที่สามครับรองคู่ของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เป็นทางฝั่งสิทธิชัยสอดิชพันธ์ครับจะพบกับเมาคีเบสเชลอวด และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับเป็นการพบกันระหว่างขุนเข่าตังเมครับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ จะพบกับเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยยิมนะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังชั่งครับในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็แฟนมวยท่านใดครับที่กำลังมองหามวยหูขอแนะนำครับมวยหูจากสิงห์ล็อกสองให้มากกว่าราคาต่อรองนะครับภาคทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ สนใจโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด สี่ สาม เจ็ด นะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังชั่งพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือแป๊บซี่ชูจีบะหมี่เกี๊ยว นักชกวัยสิบเก้าปีครับมวยจากอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ผลงานฟอร์มหลังของแป๊บซี่เริ่มจากแพ้คะแนนให้กับสิงห์สุราชออุรุดรนะครับที่ตะวันนา จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าศิลาลาดสอจอเร็กเมืองนนท์ที่อ้อมน้อย แล้วก็หลังสุดนี้ไปชนะคู่ที่สี่เจ้ายอดสยามจอพัทยาครับที่ราชดำเนินเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือเกงน้ำเงินครับรายนี้คือศิลาลาดสอดำเนินหรือสอจอเร็กเมืองนนท์ นักชกวัยสิบเจ็ดปีมวยจากอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษ ผลงานฟอร์มหลังของศิลาราชมีแพ้คะแนนให้กับสอนธนงรถสวยจ่าเจต จากนั้นมาชนะที่สี่สุกหน้าพยัคฆ์เมืองชน แล้วก็หลังจากนั้นครับแพ้คะแนนให้กับเป๊ปซี่ชูจีบะหมี่เกี๊ยวเมื่อกันยายนหกแปดที่ผ่านมา ผลงานฟอร์มหลังสามไฟต์ของศิลาราชที่สามมวยอ้อมน้อยชนะหนึ่งครั้งแพ้ไปสองนะครับถ้าดูจากผลงานฟอร์มของทั้งคู่ดูว่าเป๊ปซี่ฟอร์มจะดูดีกว่านะครับคู่นี้ ในเรื่องของน้ำหนักของทั้งคู่เนี่ยเวทพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เป๊ปซี่ขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยแปดจุดสองนะครับลด ศูนย์จุดสอง รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรปล่อยๆ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ชูจีบะหมี่เกี๊ยวที่สมุทรปราการ สูงชกทางด้านศิลาราชขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง รูปร่างช่วงชกสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ปล่อยปล่อย ห้าสิบสี่ กิโลกรัม เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่สอยจอเร็กเมืองนนท์นะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างเป๊ปซี่จะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยได้ใหญ่กว่าส่วนศิลาราชจะดูเล็กดูสั้นกว่าเนื้อตัวดูแน่นดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วก็พอๆกันคู่นี้ขวากับซ้ายสดกับเก่านะครับมวยขวาเก่าเกมอยู่ทางฝั่งเป๊ปซี่ครับรุ่นพี่รายนี้ก็ครบเครื่องทรงฝีมือผสมเข่าครับมีนอกมีในอาวุธมวยเป๊ปซี่นี่ดูใช้ได้ทักษะดูดีครับแต่โดนหนักโดนแรงไม่ค่อยดีโดนเจ็บๆโดนหนักๆนี่มีเอียงแล้วก็มีวูบวาบมีย่อมีซึมเหมือนกันนะครับ สูงชกทางด้านเจ้าเสียรารุ่นน้องครับรายนี้ก็เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายคล่องแคล่วซ้ายจัดจ้านหมัดศอกอันตรายครับรายนี้การแรกกล้าชนนะครับลูกบูลูกสู้ดีแต่ว่าเสียราชไฟนี้ก็ต้องแหมคิดไวทำไวนะครับแล้วก็ต้อง คิดเร็วอะครับถ้ามายึกยึกยักยักจดจดจ้องจ้องเนี่ยดูว่าจังหวะมวยจะจะดูเป็นรองนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยายนหกแปดที่ผ่านมาครับไปแพ้ชนะกันมาที่อ้อมน้อยฝ่ายนั้นก็เป็นทางฝั่งทางด้านเป๊ปซี่เนี่ยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปฝ่ายนี้กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้ขวากับซ้ายสดกับเก๋าตลาดซับเปิดขึ้นมาอยู่ที่เป๊ปซี่ตั้งต่อห้าต่อสี่ เปรียบเทียบไปแล้วผมออกชอบทางฝั่งเมื่อที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนอย่างเจ้าเป๊ปซี่นะครับต้นๆเนี่ยไม่ประมาทครับเป๊ปซี่บล็อกขาแล้วก็บล็อกหมัดดีๆครับยกกัดสูงๆวงนอกอาศัยฝีมือดักเตะดักแทงเก็บกันบังโต้วงในจับล็อกปั้มตีเข้าไปเนี่ยเบียดไปเบียดมาพี่น้องทีดูว่าจะเก่าเกมกว่านะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเป๊ปซี่ชูจีบะหมี่เกี๊ยวมองว่าชนะเจ้าศิลาลาชสอจอเร็กเมืองนนท์หรือสอดำเนินนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหก อ่า ยี่สิบหกปอนด์นะครับ ทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือเทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy หรือเจ้าเทพมังกรหรือเวียงสิงห์เล็กสอเวียงสิงห์นะครับนักชกวัยสิบแปดปีมวยจากอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับผลงานฟอร์มหลังของเทพมงคลรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเริ่มจากชนะคะแนนเจ้าป่าพิภพเอราวัณนะครับที่ราชดำเนิน จากนั้นชนะคะแนนเจ้านิติกรสวนน้ำทันคีรีที่อ้อมน้อยหลังสุดชนะคะแนนเจ้าเพชรดำสิทธิ์เอราวัณที่ราชดำเนินเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มนี้สดนะครับชนะมาตลอด ส่วนช่วงทางขวามือกางเกงน้ำเงินนี่คือไอยราโกริตะมวยไทยหรือเจ้าลูกช้างเพชรสมนึกนะครับนักชกวัย ยี่สิบสอง ปีมวยจากอำเภอเสรภูมิจดร้อยเอ็ดผลงานฟอร์มหลังของไอยราครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับแสนวริศเบนซ์พระรามสองนะครับที่ราชดำเนิน จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าทหารเอกนายกเอท่าสาราที่อ้อมน้อยแล้วก็หลังสุดในรองใต้ไปแพ้น็อกที่หนึ่งให้กับลุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มเทียนมวยไทยครับที่สุราษฎร์เมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับถ้าดูจากผลงานฟอร์มหลังนี่ดูว่าเจ้าเทพมงคลจะดูสดกว่านะครับระยะนี้แหมไร้พ่ายครับไม่แพ้ใครครับชนะมารวดเลยนะครับคู่นี้ถ้าดูจากน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านะครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เทพมงคลมา หนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ครับลดไปปอนด์จุดสี่ลดไปปอนด์นิดๆในส่วนของรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรปล่อยๆหกสิบกิโลกรัมนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ ซี เอ็ม เอ Academy ที่เชียงใหม่ ส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าไอยรานะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดลดไปหนึ่งปอนด์ครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปล่อยๆหกสิบสามกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมนึกที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างเทพมงคลจะเลื่อมๆครับดูจะได้รอยกว่าเนื้อตัวดีนะครับแต่ดูแล้วจะด้านข้างจะบางกว่าส่วนเจ้าไอยราเนี่ยจะดูเล็กดูเสียเปรียบช่วงครับแต่ว่าจะได้ทางกว้างทางหนานะครับดูกรามท้องครับดูชัดแล้วก็เป็นมัดๆทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยดูไอยราจะใหญ่กว่าเทพมงคลอยู่สามกิโลกรัมเลยนะครับ คู่นี้สดกับเก่านะครับเชิงโชคสไตล์ของทั้งคู่เทพมงคลนี่ก็รุ่นน้องนะครับเป็นมวยรูปร่างดีเชิงดีสองแข้งสองกาดครับขวาทีซ้ายทีดักเสียบดักแทงครับอาวุธมวยนี่ครบเครื่องคล่องมีนอกมีในครับระยะหลังก็ดูว่าจะร้อนแรงขึ้นมานะครับแต่ว่าของเดิมๆของเจ้าเทพมงคลเนี่ยแกเป็นมวยที่ไม่ค่อยชอบพวกพันดุเท่าไหร่นะครับโดนหนักโดนแรงโดนของมีคมเนี่ยแกมีสัดดุ้งแล้วก็มีออกลูกแยงๆนะครับส่งช่วงทางด้านเจ้าไอยราครับรุ่นพี่ร้านนี้เป็นประเภทซ้ายดีครับเตะนำปล้ำตีนอกได้ในเหนียวแน่นแล้วก็มีหมัดมีศอกคอยเปลี่ยนเกมด้วยวงนอกซ้ายยาวซ้ายยาวนี่ไอยราแกสกัดแรงครับร้านนี้ซ้ายทั้งแถบนะครับได้ในเรื่องของประสบการณ์ความเก๋าแต่ว่าสภาพร่างกายความสดนี่จะดูเป็นรองนะครับคู่นี้ตลาดหลักทรัพย์เพิ่มมาอยู่ที่ไอยราตั้งต่อห้าต่อสามนะครับเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมออกชอบแรงฝั่งทางด้านเจ้าไอยรานะครับรุ่นพี่รายนี้เตะซ้ายจิ้มซ้ายดักเตะดักถีบเข่าในมีจับมีขวางมีเด้งมียัดนะครับเสียบแล้วแช่เสียบแล้วคาและก็ที่สำคัญครับอาวุธรับของไอยราครับ ศอกงัดศอกฟันระยะประชิดเนี่ยหวังผลได้นะครับแล้วก็จังหวะเข้าเบรกเข้าทำที่แกรัวเป็นชุดเหมือนกันนะครับเบียดไปเบียดมาพี่ทีน้องทีลูกบูลูกสู้ลูกดุดันเนี่ยดูจะดูดีกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับออกชำลังฝั่งทางด้านไอยราโกริตะมวยไทยหรือลูกช้างเพชรสมนึกนะครับมองว่าชนะเจ้าเทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy นะครับ มาถึงคู่ที่สามครับรองคู่ของรายการคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือสิทธิชัยสอเดชพันธ์นะครับนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับมวยจากอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับผลงานฟอร์มหลังของสิทธิชัยครับมีแพ้คะแนนให้กับเพชรกิติสอจารุวรรณนะครับที่ราชดำเนินจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเมาคีวันของโอมนะครับที่อ้อมน้อยและก็หลังสุดนี้มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าเมาคีวันของโอมอีกครั้งครับที่อำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์นะครับ เมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกทางขวามือกางเกงน้ำเงินรายนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นคู่ปรับเก่าครับนี่คือเจ้า เมาคีเบเชลอวดนะครับหรือเจ้าเมาคีวันของโอมเมาคีชออาจารบุญเพชรสี่หมื่นตัวนี้เดียวกันครับนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับมวยจากอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับผลงานฟอร์มหลังของเมาคีมีแพ้คะแนนให้กับเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ที่อ้อมน้อยจากนั้นก็มาชนะคะแนนเจ้าสิทธิชัยสอดิชพันธ์ที่อ้อมน้อยแล้วก็หลังสุดนี้ร่องใต้ไปชนะคะแนนเจ้าสิทธิชัยสอดิชพันธ์ย้ำชัยอีกครั้งครับที่อำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์นะครับเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับคู่รองของรายการครับคู่นี้เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าสิทธิชัยขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง นะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรปล่อยๆหกสิบสามกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่สอดิชพันธ์นะครับ ส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าเมาคีนะครับ มาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด ลด ศูนย์จุดแปด รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปล่อยๆหกสิบสามกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นครับที่นครศรีธรรมราชนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามภาพตามสายตาตามข้อมูลสิทธิชัยจะดูรอยกว่านะครับดูจะได้เปรียบช่วงชกอยู่เล็กน้อยเมาคีก็จะสั้นกว่านิดนึงนะครับเนื้อตัวดูแน่นแล้วก็ดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆนี่ดูแล้วก็พอๆกันครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับสิทธิชัยนี้ก็เป็นรุ่นน้องนะครับเป็นมวยขวารูปร่างดีเดินเตะเดินต่อยบุกบู๊สู้ดีนะครับรายนี้มีโต้มีเถียงตลอดนอกในสู้ทุกลูกความขยันความพยายามใช้ได้แต่ช่วงนี้ผลงานฟอร์มไม่ดีครับไม่ว่าจะเป็นเมืองกรุงหรือภูทรนี่สะดุดนะครับแพ้ตลอดเจ้าสิทธิชัยก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปนะครับสูงช่วงนั้นเจ้าเมาคีรุ่นพี่รายนี้ก็เป็นมวยเตะขวาต่อยขวานอกได้ในแข็งแกร่งหมัดศอกอาวุธแรงครับรายนี้ดุดันด้วยช่วงหลังก็ดูจะสดแรงขึ้นมานะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้ อ่าถ้าเทียบกันที่สถิติที่เจอกันมาสองหนเนี่ยจะเป็นทางฝั่งทางด้านเมาคีเนี่ยจะดูดีกว่านะครับ ไฟแรกเจอกันที่อ้อมน้อยเนี่ยเป็นทางฝั่งเจ้าเมาคีเป็นฝ่ายชนะไปแล้วก็ไฟที่สองเจอกันอีกครั้งที่สุราษฎร์ธานีก็เป็นทางฝั่งเจ้าเมาคีย้ำชัยไปอีกคนนะครับไฟนี้เป็นภาคที่สามครับมาดูว่าเมาคีจะกดแฮตทริกออกนำเป็นสามต่อศูนย์หรือเจ้า สิทธิชัยจะตีไข่แตกเป็นหนึ่งต่อสองวันนี้ได้รู้กันนะครับเจอกันมาสามครั้งสามหนนี่โอ้โหสามเวทีเลยนะครับครั้งแรกนี่อ้อมน้อยครั้งสองนี่สุราษฎร์แล้วก็ไฟสามนี่ช่องเจ็ดสีนะครับตลาดซับเปิดมาอยู่ที่ใครต่อรองนะครับคู่นี้เปรียบเทียบเป็นแล้วผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเมาคีครับเจอกันมาสถิติดูดีกว่าครับแล้วไฟนี้ก็แหมดูดูความมั่นใจมาเต็มร้อยครับแล้วดูว่าจะแพ้ทางหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เจอกันมาสองครั้งชนะมารวดแล้วเจ้าเมาคีรายนี้แกเป็นมวยที่ครบเครื่องเก๋าเกมด้วยจังหวะเข้าทำแกก็แหมมีเจาะร่างสลับบนนะครับออกเป็นชุดเหมือนกันครับแล้วก็โดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยซับร่างกายแล้วก็ฟอร์มดูจะเข้าที่เข้าทางกว่าครับมวยกำลังมั่นใจครับคิดได้ทำได้นะครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็สดแรงขึ้นมาด้วยคู่รองของรายการครับก็ออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้า เมาคีนะครับเบชเชออวดครับมองว่าชนะเจ้าสิทธิชัยสอเดชพันธ์นะครับ แล้วก็มาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับนักชกวัยยี่สิบเจ็ดปีครับมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชผลงานฟอร์มหลังของพรเสน่ห์มีแพ้คะแนนให้กับเก้าร้านสจเรนระยองที่ช่องเจ็ดจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่ช่องเจ็ดและก็หลังสุดไปชนะคะแนนเจ้าสมิงแดงวันของโอมนะครับที่ เวทีมวยเพชรบัญชาครับเกาะสมุยสุราษฎร์เมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยครับหรือเพชรแสนแสบสจารุวรรณ เพชรแสนแสบสจโต้งปราจีนครับตัวเดียวกันนักชกวัยยี่สิบสามปีนะครับมวยจากอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีผลงานฟอร์มหลังของเพชรอภิชาติครับมีแพ้คะแนนให้กับอันตชัยกิรสปอร์ตที่ราชดำเนิน จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าศักดิ์เล็กลูกที่พ่อลงต้มที่ลุมพินีแล้วก็หลังสุดนี้มา ชนะคู่ที่สามนะครับสิงห์สอโชคมีชัยครับที่อ้อมน้อยเมื่อกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับดูจากผลงานฟอร์มหลักของทั้งคู่ดูแล้วก็คล้ายๆกันนะครับ เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าพรเสน่ห์นี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ นะครับต่ำกว่าพิกัดครับขาดไป ศูนย์จุดหก รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปล่อยๆหกสิบสามกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่สภูมิพัฒน์ที่นครศรีธรรมราชส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าเพชรอภิชาตินะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรปล่อยๆหกสิบสี่กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่อภิชาติมวยไทยที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามภาพตามสายตาและก็ตามข้อมูลเนี่ยดูว่าพรเสน่ห์จะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่านิดนึงครับส่วนเพชรอภิชาติก็ดูจะสั้นกว่าเล็กน้อยเนื้อตัวดูแน่นดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆเพชรอภิชาติจะใหญ่กว่าพรเสน่ห์อยู่หนึ่งกิโลกรัม คู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่พรเสน่ห์นี่ก็เป็นรุ่นพี่อะครับรายนี้เขาในเหนียวหนึบเลยเป็นมวยชนตื้อแต่น้ำปั้มตีนะครับรายนี้บุกบูสู้ดีนะครับเดินเสียบเดินแทงครับนอกในพรเสน่ห์แกสู้ทุกลูกจังหวะเดินทำพรเสน่ห์ก็ต้องระวังแล้วก็ต้องรัดกุมให้ดีนะครับเพราะว่าคู่ชกเนี่ยเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงแล้วก็ของอันตรายเยอะ ส่วนทางด้านทางขวามือเกงน้ำเงินเจ้าเพชรอภิชาติหรือเพชรแสนแสบนี่ก็เป็นมวยที่อาวุธแรงอะครับเป็นมวยเตะขาเตะหมัดรำหักรำโค่นดีใกล้ๆเนี่ยศอกงัดศอกฟันอันตรายนะครับวงนอกเจ้าเพชรอภิชาติเนี่ยดูดีแน่แต่จะแก้จะต้านเข่าในไหวไหมก็ก็ต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยโดนอัดโดนเบียดเยอะๆอาการมวยก็ดูจะแกว่งแกว่งเหมือนกัน คู่เอก นำรายการครับคู่นี้ได้คนละอย่างแล้วก็ดีคนละแบบนะครับถ้าชอบประเภทในเหนียวเหนียวในแข็งแกร่งเนี่ยก็พรเสน่ห์แต่ถ้าชอบประเภทรำหักรำโค่นอาวุธหนักแรงของอันตรายเยอะก็ต้องเพชรอภิชาตินะครับคู่นี้ตลาดหลักทรัพย์คือมาอยู่ที่ใครต่อรองครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วพวงชอบทางฝั่งรุ่นพี่อย่างขุนเข่าตังเมพรเสน่ห์นะครับรายนี้เปิดเกมเดินชน เตะนำปล้ำตีครับชนตื้อถึงตัวเข่าในนี่โอ้โหจับล็อกรัดเลื้อยฟัดไปเรื่อยเพลงเข่าของพรเสน่ห์แกตีได้ทุกท่วงท่าครับน้ำอึดน้ำทนธาตุมวยดีครับมองว่าบทเบียดเสียดสีโดนต่อโดนทีต่อทียืดเยื้อระยาวไปปลายดูจะมั่นคงกว่านะครับเควกนำรายการครับออกชำลังฝั่งทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์มองว่าชนะเจ้าเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยยิมนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบในช่วงหลังช่างศึกมวยไทยเจ็ดสีกันอีกสักครั้งคู่หนึ่งของรายการครับออกชำลังฝั่งทางด้านเป๊ปซี่ชูจีบะหมี่เกี๊ยวครับก็เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนครับจังหวะมวยดูจะดูจะดีกว่าครับจังหวะเก็บกันเนี่ยดูทำได้ดีครับแล้วก็เขาในดูแข็งแกร่งมองว่าชนะเจ้าศิลาราชสอดำเนินหรือสอเจ้าเล็กเมืองนนท์ ส่วนคู่ที่สองนี่ออกชอบเป็นมวยดาวชาบูครับไปที่เจ้าไอยราโกริตะมวยไทยนะครับโหรายนี้ซ้ายหนักแรงนะครับแล้วก็หมัดศอกอันตรายเข่าในก็ดูแข็งแกร่งครับโดนต่อโดนเนี่ยดูว่าอาการมวยดูจะแกร่งกว่า มองว่าชนะเจ้าเทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy ส่วนคู่รองของรายการครับคู่นี้ภาคที่สามครับออกชอบหลังฝั่งทางด้านเมาคีเบเชอร์อวดครับก็ชนะมาแล้วสองครั้งครับเป็นมวยแพ้ทางหรือเปล่าไฟนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับแต่ว่าเจอมาแต่ละครั้งเจ้าเมาคีก็เฉือนชนะมาได้ตลอดนะครับไฟนี้มองว่าชนะเจ้าสิริชัยสอเดชพันธ์นะครับแล้วก็คู่เอกนำรายการนี้ออกชอบเป็นมวยดาวพิซซ่าเลยครับไปที่เจ้าพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ครับขุนเข่าตังเมวงในนี่โอ้โหแข็งแกร่งจับล็อกเหนียวมีเด้งมียัดนะครับแล้วพรเสน่ห์แกไม่ใช่มวยเปราะครับแกเป็นมวยที่แข็งแรงแล้วก็น้ำอึดน้ำทนธาตุมวยดีเบียดเสียดสีโดนต่อโดนเนี่ยดูว่าจะชนะเจ้าเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยยิมนะครับก็ จบแล้วนะครับกับชอบหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ